รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกคนล้วนอยู่ภายใต้ทุกข์เพราะอะไรเพราะเกิดมาก็เป็นทุกข์ทำไมเป็นทุกข์เพราะต้องเวียนว่ายตายเกิด เจริญสุขเจริญธรรม นิรทุกข์นิรภัย วันนี้ เช้าตรู่ ผู้ ไม่ประมาททั้งหลายได้ตื่นมา เจริญสุขเจริญธรรมทุกท่าน ในเช้าเช้าตีสี่ อยู่เย็นเป็นสุข อันเป็นรายการ ที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ได้ประกาศขยายธรรม ไปสู่โลกกว้าง ให้เป็นผู้ตื่น ให้เป็นผู้รู้และก็เบิกบานกัน ด้วยกระแสธรรมเหล่านี้แหละเป็นเหตุให้พวกเราได้ตั้งมั่นอยู่ในคุณค่าแห่งความมนุษย์ก็ได้เป็นมนุษย์ ได้เป็นชาวพุทธ ที่มีสติมีปัญญากัน ก็คือระลึกน้อมในพระรัตนตรัยคุณเป็นต้น แม้บรรพชิต นักบวช สมณะ ท่านก็บำเพ็ญตนปฏิบัติธรรมกัน ในยามเช้าอย่างนี้แหละคือเวลาสำคัญ มันเป็นเวลาแห่งความสงบสงัด โมทนาหรือชื่นชมกับท่านทั้งหลายที่ไม่ประมาทกัน โดยการ ทำวัดสวดมนต์เช้าบ้าง โดยการนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา อันเป็นสัมมาปฏิบัติ ที่สั่งสมบ่มเพาะ เป็นคุณเฉพาะตนที่ท่านได้กระทำด้วยตนเอง เป็นการสั่งสม อบรม ตนเอง ในวิถีชีวิตที่ไม่ประมาท เพราะนี่ คือชีวิตของเรา กรรมเป็นของเฉพาะตน การกระทำ ที่ประกอบไปด้วยเจตนา ซึ่งมีสองนัยยะถ้าหากอกุศลเจตนา มันพ้องมันบวกเข้ามาและกระทำลงไปกลายเป็นโทษก็คือทำทุจริต ทุจริตให้โทษให้ทุกข์ให้ภัย ส่วนกุศลเจตนานั่นคือผู้มีสติมีปัญญา เป็นตัวดักเป็นตัวกรองอย่างดี ทำให้พวกเรานั้นผู้กระทำ มีกุศลเจตนาเป็นเหตุตั้งเป็นเหตุต้น และประพฤติกระทำลงไปด้วย ความเป็น กุศลเจตนาคือสุจริตกาย ที่แสดงออกมาหรือจะพูดก็ไม่เผลอพูด เป็นสุจริตวจีเป็นลักษณะ เป็นสิ่งที่ ทำให้ตนเองหรือผู้อื่น ได้รับประโยชน์สุขต่อไป ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติ ในวาระนี้หัวข้อธรรมที่กำหนดไว้ ก็คือเรียนรู้ทุกข์ ได้สุขเป็นกำไร เรียนรู้ทุกข์ได้สุขเป็นกำไร พวกเราทั้งหลายนั้น ถ้ามองอย่างกลางให้เห็นความเป็นจริง ชีวิตของทุกชีวิตเหมือนกันหมดด้วยนะ ไม่ใช่เป็นเฉพาะตนเฉพาะเรา ทุกคนล้วนอยู่ภายใต้ทุกข์ เพราะอะไรเพราะเกิดมาก็เป็นทุกข์ ทำไมเป็นทุกข์ เพราะ ต้องเวียนว่ายตายเกิด เพราะอะไรเวียนว่ายตายเกิดถึงเป็นทุกข์ เพราะต้องประสบกับสิ่งทั้งหลายในระหว่างชีวิตนั้น ก่อนที่จะแก่ ก็คือเกิดมาตั้งแต่เกิดต้องขมีขมันต้องกระทำต่างๆมากมายเหล่าหลาย และก็คละเคล้ากันไปเยอะแยะ ถ้าหากไม่ฉลาดในวิธีอุบายในการดำรงชีวิตก็ทุกข์อยู่ร่ำไป อยู่แล้ว ทุกข์มากทุกข์น้อยต่างกันอยู่บ้าง ภาพรวมใหญ่ๆคือเกิดแก่เจ็บตาย เป็นทุกข์ การเกิดเป็นทุกข์ร่ำไป ทุกข์เพราะสังขารใช่ไหม คือการเกิดเนี่ยเป็นสังขาร คือรูปร่างหน้าตาผิวพรรณ เราเรียกว่ากายสังขารอันเป็นรูป การมีรูปนี้เป็นทุกข์แล้ว นะฉะนั้นจงให้เข้าใจในทุกข์ ว่าเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง นะเป็นสภาวะธรรมที่เป็นจริง เพียงแต่เราจะมา รู้ทันรู้เท่า และบริหารทุกข์ อย่างไร เป็นความฉลาดของชีวิต เรามาดูกันตรงนี้ ฉะนั้นเบื้องต้นให้เห็นทุกข์ก่อนว่าทุกคนต้องประสบในคำนี้ นะจะบอกว่าพระพุทธศาสนาสอน ให้ มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความทุกข์คือความทุกข์ยากลำบาก จริงๆแล้ว ผู้ฉลาด ก็คือรู้จักบริหารทุกข์ ก็จะเป็นสุขนั่นเอง นั้นการบริหารทุกข์ให้เข้าใจให้ประจักษ์ให้แจ้ง ตามหลัก ที่องค์พระบรมศาสดา ทรงเสนอและทรงชี้ชวนให้มาพิสูจน์มาปฏิบัติกัน อย่างระมัดระวังและเข้าใจ ก็คือว่า ทุกข์ มีไว้เพื่อรู้ พึงกำหนดรู้พึงรู้แจ้งทุกข์ นี่คือสภาวะอันเป็นมรรคาปฏิปทา ในอริยสัจ นั่นคือเข้าไปถึงความจริงว่าเราทั้งหลายล้วนมีทุกข์ นะแต่ก็จงไม่ทุกข์ใจ เพราะเป็นเรื่องธรรมดา นะเพียงแต่ว่ามีทุกข์มากทุกข์น้อย นะแค่นั้นเอง จริงๆแล้วผู้ได้ชื่อว่ามีสุขนั่นแหละ คือผู้มีทุกข์น้อย ใช้ คำจำกัดความข้อนี้ก็ได้ผู้มีสุขก็คือผู้มีทุกข์น้อย แต่รวมความว่าขณะนั้นผู้นั้นหรือใครๆก็ล้วนมีทุกข์ละ เพียงทุกข์มากทุกข์น้อย นั่นเรามาบริหารทุกข์ให้น้อยลง ก็คือเป็นผู้ตื่น ตนอยู่เสมอ ว่าเราเกิดมานะเราจะต้องไม่งอมืองอเท้า ไม่จำยอมสภาวะทุกข์ให้บีบคั้น รอความแก่รอความตาย อยู่ร่ำไปฉะนั้นหรือ เราจะต้องเป็นผู้ที่ขมีขมันอยู่กับสภาวะทุกข์ อย่างแท้จริงให้ได้ ก็คือทุกข์ก็ดำเนินไป และเราก็ เจริญกายเจริญวาจาก็คือทำใจให้เจริญ และก็ทำกายให้เจริญ ทำวาจาให้เจริญนั่นเองก็คือเจริญทั้งสามกายวาจาใจ โดยมีใจเป็นแม่ทัพ เพราะสิ่งทั้งหลายล้วน ตั้งต้นตั้งทิศเกิดจากจิตเกิดจากใจ ฉะนั้นการเจริญจิต จึงนำไปสู่การเจริญกายและเจริญวาจา ขอพวกเราทั้งหลายให้เข้าใจตรงกันตรงนี้ก่อน นั้นกระบวนทิศทางที่จะแก้ไข หรืออยู่กับทุกข์ ให้มีทุกข์น้อยลงไป หรืออยู่ได้อย่างเป็นสุข ในปัจจุบันก็ ขานคำเหล่านี้ได้ ขอให้เข้าใจในสิ่งเหล่านี้ และเรามาบริหารกัน ว่าชีวิตหนึ่งหนึ่งวันเวลาเช้าสายบ่ายเย็น ในการดำรงตนให้เป็นไปนั้น จงมีใจเป็นแม่ทัพ คิดตรองดีแล้วจึงทำการกิจการงานทั้งหลาย เราต้องมีใจ ที่พึงใจ หรือเรียกว่า ศรัทธาปสาทะเลื่อมใสก็ได้ เอาใจลง ไว้ทุกๆงานทุกกิจ คือจะเป็นสุจริต อยู่ทุกเมื่อถ้ามีใจเป็นตัวกรอง เพราะใจมาทำให้เกิด ความไตร่ตรองความถี่ถ้วน นั้นใจจึงสำคัญมาก จงพัฒนาใจของตน ก็คือไม่ปล่อยใจให้ไปสัมผัสสัมพันธ์อย่างขาดรู้ ให้รู้อยู่ว่าสัมผัสสัมพันธ์กับอะไร นะประตูทาง ที่จะรับมาสู่ใจนั่นแหละเราต้องกรองก่อน ประตูทางตาหูจมูกลิ้น กายใจ ประตูนี้สำคัญมาก นี่คือแหล่งที่จะเกิดทุกข์ ซ้ำๆหรือได้ทุกข์ยิ่งขึ้น หรือจะคลายทุกข์ให้น้อยลง ทำทุกข์ให้เบาลงเพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย เพราะสิ่งทั้งหลายที่เราก่อเกิดที่เป็นทุกข์ ประจำสังขารคือประจำอยู่กับเรา ตา ที่สมมุติว่าเป็นเรา หูของเรา จมูกลิ้นกายใจของเรานี่แหละ นี่คือชีวิตที่เราได้ ประสาทสัมผัสที่เรามี ทีนี้ต่อไปนี้ จะเป็นผู้รู้ทันในสิ่งที่สัมผัส ก็คือสัมผัสอะไร ตาได้เห็นรูป รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ นี่คือตัวสัมผัสสัมพันธ์ที่จะต้องฉลาดรู้ นั่นคือที่จะจรมาทุกจร เกิดจาก สิ่งภายนอก ที่อารมณ์หรือใจของเราเป็นรูปอารมณ์ไปสัมผัส กับภายนอก แล้วรับมา ไม่พิจารณาหรือรู้อย่างไม่ทั่วถึง และก็ยึดมั่นผูกยึด ว่าต้องได้ต้องเป็นของเราต้องเป็นของกูต้องเป็นกูอย่างนี้แหละ นี่คือเหตุละ ฉันต้องฉลาด เหตุต้น และก็สัมผัสสัมพันธ์กับตัวกลาง และสำคัญที่สุดคือปลายทางคือการรับเก็บ มาสั่งสมนี่แหละ การสั่งสม เหตุดีเป็นสุข การสั่งสม เหตุร้ายเป็นทุกข์ และก็ตัวรู้เนี่ยคือตัวฉลาด นั้นเราต้องใส่ตัวฉลาดคือวิชาในท่ามกลาง คือสัพพโลกทั้งหลายอยู่โดยรอบข้าง โดยมี กายของเราเป็นตัวสมมุติ ที่เคลื่อนไหวเป็นตัวรองรับ มีจิตกับกายเป็นของเราก็จริงแต่กายวาจาเป็นตัวขับเคลื่อน นั้นการขับเคลื่อนไปสู่ภายนอกที่จะเอื้อประโยชน์ในการกระทำตนให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ นั่นคือความสำคัญ นั้นเรียกว่าฉลาดในการบริหารตน นั้นจงเข้าใจตามเป็นจริงสิ่งที่เห็น โดยเห็นเห็นอะไร นะให้รู้ในขณะเห็นและ อย่างอื่นก็ต่อไป นะ สิ่งที่เห็นคือรูปใช่ไหมต่อจากรูปคืออะไร เสียงที่ได้ยินนี่เป็นหน้าที่ของคุณหู ทุกคน มีหูเฉพาะตน นะตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกเส้นทางทั้งหก ประสานเนี่ยประสาท สัมผัสอายตนะเนี่ยที่จะทำให้เรานั้นเป็นผู้ฉลาด นั้นเป็นผู้ฉลาดติดองค์ความรู้ ว่ารู้ ก่อนแล้วจึงรับ อย่างพินิจพิจารณาให้เป็นวิชากระจ่างแจ้งในสิ่งที่สัมผัสอยู่ขณะนั้นขณะนั้น และเป็นเหมือนอุบายในการปัจจุบันขณะนั้น ว่าควร ยึดมั่นหรือไม่ควรยึดมั่น ยิ่งถ้า เขลาคือขาดตัวฉลาด ขาดตัวปริญญาในการรู้แจ้งรู้ประจักษ์แล้ว ก็ทำให้ยึดมั่นอุปทาน อันเป็น ทุกข์ ร่ำไป คือสะสมบาปนั่นเอง ฉะนั้นต้องเป็นผู้ฉลาดรู้ในการสัมผัส จึงเสนอต่อพวกเราทั้งหลายให้เป็นผู้รู้เท่าทันทุกข์ ก็จะได้สุขเป็นกำไรอย่างแน่นอนเพราะว่าเราไม่สั่งสมเหตุทุกข์ เพราะรู้เท่ารู้ทันนี่เอง ไม่ไปทำสมุทัยคือเหตุ ที่ประกอบไปด้วย อกุศล คือความคิดที่เป็นความโลภ ที่เกินไปที่เกินจริงที่เกิน ตน ที่จะสั่งสมนั่นแหละ ให้เป็นการพอเหมาะพอดีไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นภัยไม่เป็นโทษแก่ใครๆและ สั่งสมยึดมั่น เป็นกุศลเจตนาเพราะไม่โลภ เป็นกุศลเจตนาเพราะไม่โกรธอาฆาตพยาบาทในสิ่งที่ไม่อยากได้ไม่อยากมี ไม่จองหองไม่พยาบาท โทษอาฆาตใคร เป็นลักษณะเป็นวิถีเหล่านี้แหละ รับเอามา สั่งสม เป็นความฉลาด ในการสั่งสมความดีก็จะเห็นว่าเป็นความเพียรเพื่อจะกำจัดอะไร หลังจากตรวจสอบดีแล้วเพียรระวังคือตรวจสอบแล้ว เห็นสิ่งที่ไม่ดี คือเพียรกำจัดเพียรละ ปหานปธานเพียรกำจัดสิ่งที่ไม่ดีที่เป็นโทษเป็นภัยเหล่านั้น อะไรที่ขุ่นมัวที่ว่ากิเลส คือความโลภคือความโกรธความหลงซึ่งไม่พ้นจากภัยสามประการหลักนี้แหละ ที่กลืนชีวิตของสรรพชีวิตทั้งหลาย ฉะนั้นจงตื่นตนรู้ตัวเป็นผู้ฉลาดไม่เอาความโกรธเป็นตัวติด มาสู่การ ประพฤติกายทุจริตเบียดเบียนกัน กายลักขโมยถือเอาของบุคคลอื่นมาเป็นการผิดศีลข้อที่สองหรือผิดศีลข้อที่สามประพฤติผิดในกาม อันเป็นธรรมนูญชีวิตของสังคมวิถีเรือนขาดความอบอุ่นกัน ฉะนั้นต้องเป็นผู้ฉลาดในทิศทางแห่งความรู้ตื่น ตนก่อนที่จะยึดมั่น ผูกไว้เป็นวิถีชีวิตที่ดีที่งาม ก็คือคลายออกจากการ สิ่งที่เป็นโทษก็คือ ไม่โกรธ ไม่เกลียดไม่ชิงชัง ให้มีเมตตา ให้มีความพอเพียงไม่เป็นความเดือดร้อนต่อผู้อื่นเป็นลักษณะแล้วรับมาสู่กายสุจริต กายสุจริตเป็นเมตตาธรรมที่กระทำหน้าที่การกิจทั้งหลายของตนเช่นประกอบสัมมาอาชีพซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่การงานเป็นคนตรงต่อเวลาเป็นคนสัมมาคารวะเคารพญาติพี่น้องพ่อแม่ครูบาอาจารย์กตัญญูตาแสดงลักษณะเหล่านี้เป็นธรรมชาติ วิถีไทยเป็นทุนสังคมที่ยิ่งใหญ่ อันมีพระพุทธศาสนา เป็นคันไลคันลองแห่งชีวิต เป็นชนหมู่ใหญ่ เป็นศาสนา หลักหรือเป็นศาสนาของชาติก็ว่าได้ที่ บุรพาชนทั้งหลายได้ ต่อยอดถักทอเป็นแผ่นดินทองแผ่นดินธรรมที่สืบต่อกัน นี่คือความจริงที่พวกเราทั้งหลาย ต้อง น้อมและประพฤติปฏิบัติให้เห็นตนเอง ว่าเรานั้นคลายจากทุกข์ในปัจจุบันที่เป็นอยู่ ที่โกลาหลไปทั่วโลกเพราะร่มแห่งพระสัทธรรมเป็นต้น เพราะวิถีไทยวิถีพุทธ ที่จรรโลงให้พวกเรานั้นได้เป็นผู้บริสุทธิ์งดงาม ไม่เป็นคนที่ ต้องได้โทษได้โรคได้ร้ายจนมากมาย เหมือน อื่น ทั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่ายกย่องว่า ไทยเท่านั้นใครๆก็ได้ในโลกนี้ ถ้ามี ร่มธรรมเป็นเหมือน เภสัชบำบัด โรคได้ทุกๆยามทุกๆกาล จึงเสนอให้ท่านทั้งหลาย ได้มีความสุข เป็นกำไร ในปัจจุบัน โดยการเข้า ถึง เหตุต้นแห่งทุกข์ ก็คือรู้ประจักษ์แจ้งในทุกข์ทั้งหลายที่เกิด แก่เจ็บตายอันเป็นจริงอันเป็นสิ่งที่ประจำสังขาร และสิ่งที่จรมา เป็นทุกข์จรทั้งหลายในสิ่งที่เราไปสัมผัส ที่เราบริหารให้ดำรงเป็นไป ที่เกิดโดยไวและไปโดยเร็วนะเป็นทุกข์จร เช่นหิวข้าวตัวร้อนเจ็บป่วยเล็กน้อยอะไรต่างๆเหล่านี้เรารู้จักบำบัดในการบริหารตนให้เป็นไป โดยเฉพาะการบำบัดจิตคือการพัฒนาจิต ซึ่งจิตจะพัฒนาได้ต้อง เห็นจิตของตนเอง ก็คือสมาธิจิตที่ สงบจิตที่แน่วแน่ เราเข้ากับเห็นจิตของตน เมื่อเห็นจิตของตนเราก็เข้าไป พิจารณา ภาวะของจิตพิจารณาอารมณ์ ที่เป็นจริงของจิตว่าจะไปไหลหลง กับสิ่งที่ไม่เป็นจริง โดยเฉพาะไปอิงกับอกุศล อกุศลคือโลภโกรธหลงเหล่านั้น จิตจะร่ำคลายออกจากสิ่งเหล่านั้นไม่ยึดมั่นเข้าไป ละลายลิ่ม ของตัวเกาะตัวผูกยึดจากสิ่งเหล่านั้น ให้คลายออกว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ไปสลายลิ่มของการผูกยึดเหล่านั้นว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ทำให้คลายออกจากการยึดมั่นผูกมั่นว่าเป็นของเราเพราะโดยที่ที่สุดแล้ว แห่งการสะสมแห่งการกระทำตลอดทั้งชีวิต เราได้อะไร ได้คลายออกจาก ความทุกข์ลงไปบ้าง นั่นคือการได้กำไร การได้คลายออกจากทุกข์คือคลายจากอะไร ตัวโลภตัวโกรธตัวหลงที่นอนหนอเนื่อง นิ่งอยู่ในสันดานและคุขึ้นมาเมื่อเราไปปะทะตาได้เห็นหูได้ยินเป็นต้นเป็นลักษณะ นั้นขอให้ตั้งมั่นตั้งใจ เป็นปกติเป็นนิสัยของวิถีพุทธรู้ทันทุกข์ และบริหารทุกข์ ด้วยการ แจ้งประจักษ์ ไม่ทำต้นเหตุแห่งทุกข์ คือสมุทัยนำไปสู่ทุกข์นิรันดร์ ไม่สั่งสมเหตุความไม่ฉลาดเหล่านี้ให้เป็นผู้ที่ฉลาดรู้ทันทุกข์และกระทำสิ่งที่ดีที่งามเป็นมัคคาปฏิปทาเป็นนิสัย คือทางสายพอเหมาะพอดีไม่ทำตนให้เดือดร้อนไม่ทำใครๆให้ได้กระทบกระทั่งนำสังคมร่มเย็นเป็นสุขอย่างแท้จริงขออนุโมทนาขอเจริญสุขเจริญธรรมพ้นจากทุกข์นิรทุกข์นิรภัย ด้วยอำนาจแห่งพลังพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ เป็นหลักใจของชีวิตพร้อมด้วยสติพร้อมด้วยปัญญาฉลาดรู้และตื่นตนสัมมาปฏิบัตินำความสุขทุกเมื่อทุกคนทุกท่านเทอญ
มหามกุฏ มุ่งมั่นพัฒนา ก้าวหน้าไม่เคยหยุดนิ่ง เทิดทูนพุทธธรรมความจริง มิ่งขวัญคือธรรมในใจตน
ขอบคุณมากค่ะ ถ้าไม่ได้เราก็ไม่มีกินมื้อเย็น <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอขอบคุณนะคะ พระสมเด็จพระสังฆราช ที่มอบทุนมอบ ของให้ปัจจัยในวันนี้รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
เราคนไทยนะคะก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็ให้มาร่วมบริจาคนะคะ
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ได้ความร่วมมือจากทุกฝ่าย
ด้วยความปิติและความอิ่มใจเป็นอย่างยิ่ง ที่เราท่านทั้งหลาย เมื่อเห็นวิกฤตแล้ว ไม่ปล่อยวิกฤตนั้นให้เลยไปเปล่า โดยการเป็นแรงใจแรงกำลัง ที่พวกเราจะได้สร้างบารมีกัน
ศาสนาสู่สากล
ได้เวลามหามกุฏยุคหัด นา สถาบันอุดมศึกษาของไทยทุกคน
อกุศลคือโลภโกรธหลงเหล่านั้น จิตจะร่ำคลายออกจากสิ่งเหล่านั้นไม่ยึดมั่นเข้าไป ละลายลิ่ม ของตัวเกาะตัวผูกยึดจากสิ่งเหล่านั้น ให้คลายออกว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา